ปลานิล มะเขือเปราะ ถั่วฝักยาว พริกกระชายใบมะกรูดฉีก กะเพรา พริกแกงใต้ ตั้งน้ำใส่พริกแกงเข้าไป ปรุงรสไปเลย ใส่น้ำปลา เกลือ ชูรส ผงปรุงรส แค่นั้นแหละ เทผักลงไปไอ้ที่หั่นไว้อะ มีกระเฉดนะคะ กระเฉด ใส่ไปเลยกระเฉดแล้วก็กะเพรา ปิดแก๊สเลย กินได้แล้วตอนนี้